สวัสดี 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 วันนี้ก็มาพบกับผม DH CAST GAME อยู่กันในเกม Ben and อ่านว่าอะไรว่า E D It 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 อืม It เนี่ยช่างมันเถอะ ไป New Game ต้องไม่สนใจ อืม อืม อ่า เออ อ่านแปลไม่ได้ มีเด็กน้อยคนหนึ่งอ่ะ ไปเจอซอมบี้ แล้วเป็นเพื่อนกัน แล้วก็หยอกล้อกัน มีพ่อค้าหรือว่าใครคนหนึ่งอาเซีย จับเบนไป ผีโดนล็อก แล้วก็ มันบอกให้ผีไปวิ่ง วิ่ง วิ่ง หาเบน อ๋อ แล้วมันก็ได้เป็นเกมผีวิ่งโชว์ แค่นี้เหรอวะ อ่ะ เอ๊บ อืม นี่แค่เป็นการทดสอบเหมือนกัน อืม กดชิปมันจะเดิน กูเห็นแต่เกม ผมมีแต่ชิปวิ่ง ไอ้เหี้ยนี่ชิปเดิน อ่ะ โดด อ่า ไปบ่ได้ทางนี้ ต้องมาเตะทางนี้ อ่ะ กูต้องเดินขึ้นไปเลย คอนโทรลนั่ง อุ๊ย อืม คลิกขวา เอ๊บ เอ๊ะ ได้อยู่ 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 ไปไกลอีก เออ ไป ลันเดด ทึบปุ่มด้วย มีการทึบปุ่มด้วย อ่ะ ต่อ ลุก อ๋อ ไปแบบเร็วนี่ว่า กด E เช็คพอยต์ เช็คพอยต์ อ๋อ ล่ม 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 enter ก่อน enter ก่อน ไป อืม ครับผม นี่เป็นบททดสอบ มา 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 ให้ด่านต่อไป ด่านสอง อืม เคยเล่นไปแล้ว เคยเล่นไปแล้ว เคยเล่นไปแล้วอ่ะ สิบห้าดาวเต็ม ดู วันนี้มาทำมาดูอีก นี่แค่ลองเล่นไป Safety first นี่แค่ลองเล่นไป นี่มาเล่นให้ดูใหม่อีกทีนึง บอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่หัวร้อน มัน มันก็ไม่ได้อย่างขนาดนั้น ไป มันก็บ่ได้ยากอย่างขนาดนั้น นี่ถึงโค้งเขาก็เดินมีสูตรอยู่ โอ้โอ้โอ้ checkpoint ก่อน นี่ นี่นะนะ นะนะนี่ เอ้ย ไอ้เหี้ยอีกนิดเดียวเอง นี่อย่างวะหัวโคกนิดนึงกับบุ้ง โอ้ ห่วยเอ้ย อ่าลงมางี้ค่อยๆเดินครับ อ้าว กูโดนข้างหลังใบมีดนะ นี่กด enter ได้ต่อได้ checkpoint เตะไกลอ่า อ่า อาหารหมาอาหารหมา อาหารหมามาทางนี้ อ้าย ฮึบ โอ๊ย โอ๊ย เอ้ยทันอยู่ทันอยู่ มาแล้วเอาไปจังหวะนี้แหละ สุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย อ่า checkpoint checkpoint อืม อืม อ้าววิ่งชิวเว้ยแบบนี้ อืม อ่า วิ่งชิวเว้ย วิ่งชิวเว้ยครับ โอ้โหสบายมาก โอ้โหหัวโคกอีก จบเลยนะหัวโคก เป็นอย่างเขาอาจจะรีบเกินไปตะกี้ อาจจะรีบเกินไปเออ โอ้ต่อใหม่เถอะ อืมมาจังหวะนี้ดีที่สุด หุ้ยชอหุ้ยชอเด้เป็นไงโอ้โห โอ้ชอโอ้ชอ โอ้ชอ อืมไหวเว้ย อ่าเอาดิเอาดิเอาดิ เอามา checkpoint ว่ะ อันนี้อาจจะเป็นจุดพีคของเรามันอาจจะวิ่งเร็วเกิน เราต้องค่อยๆเตะค่อยๆทำมัน ฮึบนี่ เสียนเสียนพอเสียนพอเฮ้ยมองไม่เห็นวะเฮ้ย อ๋อ ไม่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  ไม่วิ่งไปเลยห้ามหยุดห้ามหยุด เล่นได้ก่อนแล้วเนี่ยลองลองดูลองดู โอ้เล่นมาได้แล้วเนี่ย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย นะผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว เอ้า โอ้ ไม่เอาไม่เอา checkpoint อยู่ไหน checkpoint อยู่ข้างหน้าเองอ่าได้อยู่ประกอบใหม่ประกอบร่างใหม่ ประกอบร่างใหม่ ประกอบร่างใหม่ อ่า อุ้ย โอ้โห แบบไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห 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 อื้อหือมา มา ได้หมด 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 ได้หมดครับจังหวะนี้ ได้หมด ได้หมด เอาสิ อ่า โอ้ย checkpoint เจอบักฮาเบนห้ำแลแล้ว ขอบตามึงนี่เยี่ยม ขอบตามึงนี่เยี่ยมเลยเนาะ อ่ะ ก็มาเล่นให้เบิ่งกันไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกัน part หน้า อย่าลืมกดไลค์ and subscribe ด้วยนะเจ๊ เดี๋ยวมาเล่น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบให้ดูต่อ วันนี้ขอบคุณครับ เจอกัน